จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ช่อง 7HD และกรมพละศึกษา ร่วมกับน้ำนมถั่วเหลืองและตาซอย กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาหรือกสศ.
หลายคนรอคอยครับโรงเรียนนนทบุรีพิทยาคมครับ เจอกับทีมอะไรล่ะครับนี่ครับโรงเรียนสมุทรปราการครับลงสนามแล้วครับ
นนทบุรีเจอกับสมุทรปราการครับ เอาละครับลงสนามแล้ว ครับเข้ามาชมมาเชียร์กันได้นะครับ เชียร์ทีมไหน รักทีมไหนเชียร์ทีมนั้นครับมีให้เลือกเชียร์กันเยอะไปเลยครับ
คู่ที่13นะครับ มี14คู่นะครับในวันนี้
ก็มีอยู่ทีมหนึ่งนะครับที่ต้องใส่เอี๊ยมนะครับเอี๊ยมสีดำครับ
ใช่ครับ
แล้วขอเช็คแป๊บนะครับ ว่า ใส่เอี๊ยมในโรงเรียนอะไร
ใส่เอียมก็เป็นสมุทรปราการนะครับ
เอี๊ยมสีดำนี่สมุทรปราการนะครับ
ใช่ครับ
ส่วนเสื้อสีฟ้าขาวนี่เป็นของอาร์เจนตินา
ใช่ครับ
ใช่ด้วยเหรอ
นนทบุรีพิทยาคมนะครับ
พิทยาคม
คู่รองสุดท้ายนะครับถ้าเป็นมวยเนี่ยเขาเรียกว่ารองคู่เอกคู่เดียว
เป็นคู่ค้ำของรายการ
คู่ค้ำ ส่วนใครที่เป็นแฟนโพนทองอ่ะกับบางกระจะ
รอแป๊บ
ไม่ต้องกลัวนะครับได้ชมแน่ๆคู่สุดท้ายครับโอ้โห้
อุ้ยโอ ยโอ้นี่ทักทายกันแรงมากเลยนะเนี่ยครับโอ้
ผู้รักษาประตูของนนพิษครับ
เมอไม่ได้นะ
นนพิษ กิตพลครับดูครับปั่นมาแล้วโอ้ยทำไมปัดเนี่ย เสียบเสาแน่นอนครับทักทายก่อนเลยครับ
เสียบแน่ๆครับแล้วก็ยังกดดันต่อด้วยลูกเตะมุมครับ หมายเลข14ครับ
สมุทรปราการโยนไปที่เสาสองครับ เลยไป
แล้วปล่อยออกข้างไปเลยครับ
ครับ
นนทบุรีพิทยาคมปล่อยออกข้างไป แล้วก็สกัดออกข้างออกไปอีกครับ
ยังได้ทุ่มนะครับนนพิษ ทุ่มขึ้นมาครับไอ้หมายเลข8นพรัตน์ครับโดนขวางไว้2คนนะไปไม่ได้ครับ ลูกทุ่มของสมุทรปราการ สมุทรปราการครับพยายามจะลำเลียงบอลขึ้นมา ก็ยังไปไม่ได้ครับคืนหลังกลับไปเบิ้ลกันมาตรงกลางครับ บอลไปเป็นการเข้าครองของนนพิษนะครับ มานอกกรอบก็เสียให้กับสมุทรปราการอีกครับ ยัดมา ออกข้างไปครับหมายเลข14ตามไม่ทันครับวรพงศ์
วรพงษ์ยังตามไม่ทันนะครับแต่ก็ยังเป็นบอลทุ่มของฝั่งนนทบุรี แล้ว
สุวิชา บังเอาแล้วสุวิชาเบียดไปได้ครับดงพิษแล้วเข้ามากลางครับแล้ว
เอ้า
ยังได้นอกกรอบแต่งหนึ่งทีแล้วซัดลูกนี้แล้วโอ้โห อุตสาประตูเซฟไม่ได้นะครับกิตพล
ล้มตัวเซฟไว้ได้ครับ
ครับ มาที่ณัฐกิติ
เอ้าแล้วเตะอัดแม่ บอลมันเนี่ยครับจังหวะนี้ครับยิงลูกนี้ผู้รักษาประตูล้มไว้ได้ครับคว้าไว้ได้เลยครับ
ครับ จังหวะของกิตพลนะครับ สมุทรปราการศาสตร์ขึ้นไปครับมงมาได้นนพิษ เก็บได้ด้วยครับ อยู่ตรงกลาง คืนกลับไปเซตกันใหม่ครับ พยายามจะฝืนไปทางเก่านะครับ ปัญญากร ยังอยู่ครับนนพิษเต้าแล้วเสียไปแล้วให้ ผัวพันอยู่อ้าวแล้วเทิร์นมาได้สวยครับแล้วยิง
โอ้ เอ้า
อ้าวเข้าไปเลยโอ้
โอ้โหลูกมันไม่น่าเป็นประตูได้นะ
ครับ 1-0ครับ
โอ้เดี๋ยวต้องชมภาพช้าแหละครับ
โอ้ นนทบุรีพิทยาคมครับขึ้นนำไปแล้วดูภาพช้าครับมา
โอ้โหมัน เหมือนกับมันไป ผิดเหลี่ยมสะดุด
เนี่ยครับ
ดินหรือสะดุดก้อนหินหรือเปล่าครับบอลมันตกพื้นก่อนด้วย
สุวิชาไปแย่งมาได้แล้วสวยเลยครับแล้วเทิร์นทีหนึ่ง
แต่ตรงเนี้ย
มัน
ไปฉลับใครหรือเปล่านี่ด้วยนะครับโอ้มันเร็วมากด้วยฮะ
บอลมัน คือปะทะแรกเนี่ยบอลฉลับแล้วปะทะที่สองเนี่ยบอลตกพื้นครับ
ใช่ครับ
แล้วกะจังหวะไม่ถูกครับผู้รักษาประตูกิตพลครับเข้าไปเลยครับ นนทบุรีพิทยาคมครับออกนำสมุทรปราการไป1-0ครับ
โอ้แล้วนำเร็วด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับสมุทรปราการก็มีโอกาสอีกหลายนาทีนะครับต้องสู้ให้ได้ครับ เอาแล้วมงหนุนเข้าไปเข้าเคลียร์แป๊กแม่ เดี๋ยวจะผิดเหลี่ยมอีกสิครับ
จังหวะขึ้นมงเคลียร์นะครับ
นี่ครับจังหวะนี้เคลียร์แป๊กอีกเป็นเตะมุมนะครับทางฝั่งของนนทบุรี
ครับเศรษฐวุฒิศิริวาสนนพิษ เสาสองมีตัวรออยู่นอกกรอบครับซัดเลยครับ อ้าว
เอ้า
แล้ว
แม่เอ้าโอ้โห
โอ้โหมันพัวพัน
เคลียร์กันไปเคลียร์กันมามันติดไปติดมาอย่างเนี้ยครับ
โอ้เหมือนสมุทรปราการนี่
มันจะ
กองหลังเหมือนยังตั้งทรงไม่ได้เลยครับผู้รักษาประตูเนี่ยแล้วโอ้โห
ลุก เนี่ยแล้วดีลูกนี้เอาขานมาอีกครับ
มันพัวพันไปมันเคลียร์ไม่ขาดครับสมุทรปราการ
ใช่ครับ มันเคลียร์แล้วมันสมคึกสมกักอะไรกันอยู่นิดๆหน่อยๆครับ
ครับ
แต่ก็ต้องเคลียร์เอาแก้ไขสถานการณ์ตรงนี้ไปให้ได้ก่อนครับเอาเลยครับหลุดไปแล้วครับทางด้าน ก็ไม่ดีครับ เอาครับไปนะครับสมุทรปราการเอาแล้วครับขึ้นมาได้ก็ไม่ดีครับแม่ โอ้โหเกือบไปครับเกือบเป็นประตูที่2ครับ
ครับ
มีคานมาช่วยด้วยนะครับเมื่อสักครู่นี้
เซตมาอีกรอบนึงครับนนทบุรีพิทยาคม สัญญาเข้ามาก็เสียไปให้กับทางด้าน สมุทรปราการอีกครับขึ้นมาแล้วครับ เก็บได้ด้านหน้าหน้ากรอบ ก็เสียไปอีกครับ
โอ้แล้วโดนโต้กลับเร็วมาลูกนี้ใครถึงก่อนครับลูกนี้เอ้า ยังไม่ออกนะครับยังไม่ออกนะครับแล้วกลับเข้ามาเองแล้วยิงแล้วโอ้โหยังล้มตัว โอ้โหเซฟไว้ได้ครับ
เซฟได้ครับ
โอ้โหล้มตัวเซฟอย่างนี้ 2-3 ครั้งแล้วนะครับผู้รักษาประตูของสมุทรปราการครับกิตพลครับ โอ้แล้วให้ลูกนี้ขนานเส้นไปเลยครับทางด้านสมุทรปราการทันไหมไม่ทันครับออกก่อน
ครับยิง ล้มตัวเซฟไว้ได้ครับผู้รักษาประตู กิตพล ได้เป็นลูกทุ่มนะครับของ สมุทรปราการครับ เปิดเข้าไปที่
อุ้ย
กรอบเขตโทษครับโอ้โหพยายามเข้าชาร์จครับ
โอ้โหเกือบไปงานนะครับลูกนี้นี่ชาร์จลูกนี้มันโดนใต้บอลไปเยอะครับ
ไม่เข้ากรอบเนี่ยครับข้ามคานออกไป
อ๋อข้ามคานออกไปจะโดนเต็มเท้านี่เป็นเรื่องเหมือนกันนะครับเอาละครับมาดูกันต่อนนทบุรี วิทยาคม มองเพื่อนแล้วหยอดมาหน้าประตูครับเอาบอลลงพื้นโอ้ไม่โดนพื้นนะครับดีดใส่เลยครับ ขอโทษเพื่อนเลยครับมันไม่ตรง วัตถุประสงค์ไม่ตรงเป้าครับ
ก็จะตั้งเตะขึ้นมานะครับสำหรับสมุทรปราการ สมุทรปราการซาดยาวออกไป แล้วซัดโอ้โหเรียบร้อยเลยค้รับ
เรียบร อยเลยครับ
หมายเลข5ครับ
พลากรทับหงนะครับยิงลูกนี้เอาบอลลงพื้นดีเพื่อนก็ให้มาดีด้วยนะครับ
ของ ครับ
เนี่ยชมภาพช้าครับจังหวะนี้ ยกมาให้ลูกนี้ครับเอาบอลลงพื้นดีครับแล้วก็เข้าทางขวาพอดีครับยิงลูกนี้กฤติพลที่หมดสิทธิ์เลยครับ โอ้ยิงลูกนี้ไม่ได้ลุ้นเลยครับ ขึ้นนำไปแล้วครับ2-0โรงเรียนนนทบุรีพิทยาคมครับ สมุทรปราการต้องเร่งหน่อยครับเอาประตูแรกคืนมาให้ได้ก่อน
โดนพลิกขึ้นมาทางขวาครับ เขากลางมาเขาติด จ่ายยัดมาตรงกลาง และกระดกข้ามนะครับ กลับมาได้ครับ มาอีกทีหนึ่ง คือไปตั้งกันใหม่นู่นเลยครับทางซ้ายครับ
ตั้งที่หมายเลข2เลยครับที่วีรวัฒน์ครับกัปตันทีม
ฝากยาวมาก็เข้ามือของ ธนภัทรครับ ขออภัยครับเป็น กิตพลนะ นำ 2-0 แล้วนะครับ เล่น
สกัดทิ้งออกข้างไปเลยครับเอาชัวร์ไว้ก่อน
ทุ่มเข้ามาครับ เก็บได้สมุทรปราการ แล้วซ้ายครับโอ้โห
โอ้เพื่อนพยายามจะเข้าชาร์จด้วยนะไม่ทันนะครับ
อัดด้วยซ้ายครับแต่ว่าบอลไปผ่านหน้าปากประตูไปเลยครับ
แต่ดูทรงแล้วเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับเนี่ยทางด้านสมุทรปราการเหมือนกับ
ครับ
เพิ่งมาตั้งเกมได้ครับ เนี่ยเพื่อนชาร์จไม่ทันจริงๆครับ สาประตูแหมเล่นสั้นๆนี้อันตรายหวาดเสียวเลยครับ ขึ้นมาออกข้างไปครับ
ผู้ฝึกสอนครับของสโมสร ของโรงเรียนครับสมุทรปราการ
เอาครับยังได้บอลครับทางด้านนนทบุรี แล้วตัดเข้ากลางแล้วครับเอาเลยครับโอ้โหไหลให้ลูกนี้แม่จังหวะยิงกันไปลื่นล้มซะก่อนครับ ทำมาดีเลยนะครับให้บอลต่อบอลกันมาดีแล้วจังหวะให้ก็สวยแล้วแต่ว่ามาพลาดตอนยิงเนี่ยครับมันลื่นครับ
นี่ครับภาพช้า
นี่ครับ ปืดเลยครับลูกนี้
ลูกตั้งเตะนะครับของสมุทรปราการ สาดยาวขึ้นไปบริเวณหน้าปากประตูนะครับ หนุนไปทีเบาไปครับแล้วเสียให้นนพิษ
ยังไม่ออก
เข้ากลางไปครับ สายมีเติมออกไปทางซ้าย ทันไหมครับ ไม่ทันครับเป็นลูกตั้งเตะของสมุทรปราการครับ
นี่ครับเป็นจังหวะสกัดนะครับมาได้ ทันเวลาพอดีครับ ลูกนี้โอ้นิดเดียวครับ
ผู้ตัดสินบอกว่า นนพิษไปฟาวนะครับเป็นลูกฟรีคิกของสมุทรปราการครับได้ลุ้นบ้างครับสมุทรปราการ
ตัวแรกต้องมาให้ก่อนนะครับมาให้เร็วได้เมื่อไหร่เนี่ยยิ่งดีเลยครับ
ใช่ครับ ลุ้นกันครับวัดระยะแล้วผู้รักษาประตูก็สั่งนะครับผู้รักษาประตูของ นนทบุรีพิทยาคม ซอยเท้าแล้วเปิดเข้ามาแล้วเอาเข้าไปเลยครับเอา
เอาแล้ว
ไล่มาแล้วครับ1-2ครับ
โอ้ดูเหมือนมันจะมีฉลับเปลี่ยนทางนิดนึงนะครับเดี๋ยวต้องชมภาพช้ากันอีกทีครับ
ใช่ครับ เหมือนผู้รักษาประตูโดนบังนะครับแล้วดูก่อนครับหมายเลข10ทาวิน
นี่แหละครับ
ไปฉลับ กำแพงแล้วปล่อยครับ เหมือนไปปล่อยแล้วก็ทำให้ผู้รักษาประตูเนี่ยเสียสมาธินะครับ
หลง
โดนปิดครับไล่ขึ้นมาแล้วนะครับ
เอาละครับ
สมุทรปราการไล่
เอาแล้วเข้าเลยครับเอาคุณไม่ทันเกมแล้วเขาเคลียร์ปุ๊บเขายิงปั๊บเลยแล้วเป็นคนดีคนเดิมเหมือนเดิมเลยครับมหาพลากรทัพหง
อ้าว โอ้
โอ้โห คืนทันควันจริงๆ
ใช่ครับ
สกอร์นี้แป๊บเดียวขึ้นมาเป็น 3-1 แล้ว
โอ้
โอ้โห
ตีไข่แตกขึ้นมาได้หยกหยกเลยครับเหมือนกลับมาสู่เกมแล้วครับ
ไม่ถึงนาทีอะครับ
ใช่ครับแล้วไปโดนเขี่
เขี่ยแล้วยิงเลยครับเขี่ยยิงครับ
ยยิงครับ
เดี๋ยวดู ภาพช้าจะมีไหมเอ่ยเดี๋ยวดูครับ มาดูเอาคืนแล้วครับทางด้านสมุทรปราการครับต้องเร่งอีกครั้งครับ โอ้โหเขี่ยปุ๊บยิงปั๊บมาอีกแล้วละลอกนี้มาเป็นละลอกละลอกเลยครับ ยังเคลียร์ไว้ได้ทันครับ นัดกิตินะครับ แนวรับ ของทางฝั่งสมุทรปราการ โอ้แล้วยิงลูกนี้
ไป ตกหลังคานนะครับ
ฮุกไม่ลงครับ แม่
หุ่นตีไข่แตกมาได้แค่ไม่ถึง1 นาทีนะครับ
ไม่จะถึง30วิหรือเปล่ายังไม่รู้เลยครับ
นี่ครับจังหวะนี้ ปั่นไปตกหลังคานนะครับ ได้ลุ้น สมุทรปราการขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับ
อ้าวแล้วมาอีกแล้วครับ
เก็บได้ โอ้โห
โอ้ โห เนี่ยครับคนนี้นี่อันตรายจริงๆนะครับพลากรทัพหงเนี่ยครับ โอ้โห ได้บอลนี่มีลุ้นตลอดเลยครับ อ้าวแล้วหลุดไปเหมือนกันครับ หลุดไปเหมือนกันแล้วยิงลูกนี้โอ้โหผู้รักษาประตูยังเซฟไว้ได้ครับมือเดียวด้วย
โอ้จะยิงแสกหน้าอยู่แล้วครับแต่ว่าผู้รักษาประตูเซฟไว้ได้ครับธนพัฒน์
โอ้โหเนี่ยครับความเร็วของวรพงศ์ครับกระชากขึ้นไปตามริมเส้นแล้วก็ตบเข้าในครับ
ครับ
ยิงลูกนี้ครับโอ้โหผู้รักษาประตูตบไว้ได้มือเดียวเลยครับธนพัฒน์
ทำไมปัดแล้วเรียบร้อยเลยครับ
ใช่ครับ ตัวแนวรุกทางด้านซ้ายของสมุทรปราการนี่ไม่เบาเหมือนกันนะครับเบอร์14เนี่ย วรพงษ์วงภักดีครับ บอลทุ่มเข้ามา เปิดยาวมาเลยครับ เป็นบอลทุ่มครับของฝั่งสมุทรปราการ ทุ่ม คืนหลังมาก่อนครับ แล้วก็ขึ้นไปใหม่ ได้มีจังหวะมาอีกครั้งแม่ให้แรงไปครับโอ้โห ให้แรงไปครับ เอาละครับทุ่มมา ทางด้านของฝั่งนนทบุรี ก็ยังติดครับเปิดไปติดอ่ะเป็นจังหวะโอกาสของสมุทรปราการไม่ก็ให้ไม่ดีเหมือนกันครับ จังหวะผิดพลาดแล้วมาจังหวะนี้ตัดเข้ามาหมายเลข5อีกแล้วครับคนดีคนเดิม โอ้แฮตทริกไปแล้วครับ
ครับเจษฎาพร เศรษฐรักษาครับ เอ้ยคนละฝั่ง
ใช่ครับเป็นพลากรทัพหงส์ครับ
พลากรทัพหง
<laughs> หลายคู่มักเป็นอย่างนี้ครับพอบรรยายเยอะๆแล้ว
ใช่ครับ พลากรทัพหงครับโอ้โหซัดแฮตทริกแล้วฮะ
แฮตทริกครับ
นี่ครับเข้าไปเลยครับ
4-1เข้าไปแล้วครับ โอ้ต้องสู้ เอาครับอย่าเพิ่งท้อใจ สมุทรปราการยิงเลยครับ
ลองส่องไกลดูบ้างครับทาวิน
โอ้แล้ว ครับแล้วตอนนี้ทางด้านนนทบุรีใน ตัวสำรองมายืนข้างสนามเพียบเลยครับ นี่ครับโอ้โหเอาลงไปแล้ว1คนครับ หมายเลข14นี่ตัวยังใหญ่เลยครับ จักรพงษ์คำวงศา ยืนค้ำข้างหน้าเลยครับ
โดนปิดครับไล่ขึ้นมาแล้วนะครับ
เอาละครับ
สมุทรปราการไล่
เอาแล้วเข้าเลยครับเอาจดไปเลยครับลูกนี้ยิงไกลครึ่งสนาม
อ้าว
จะได้ส่งทำภาพมันๆได้ครับลูกนี้โอ้ยวืดกันไปหมดครับ
ก็โอกาสของสมุทรปราการก็ขึ้นมา ที่กรอบเอ้าแล้วเสียไปแล้วครับจะตัดบอล เข้ากลางมาครับ เลี้ยงพามาแล้วจ่ายมาแล้วครับหมายเลข14โอ้โห แล้ว ยิงครับเข้าไปอีกแล้วครับโอ้โหหมายเลข12ครับ ของนนพิษครับ ศิวกรทองอนันต์ครับ ซัดลูกที่5ให้กับนงพิษครับ เซ็งเลยครับผู้รักษาประตูของสมุทรปราการ ยังไม่เวลานะครับยังไม่หมดนะครับ เบียดอีกครั้งหนึ่งครับ สมุทรปราการสาดขึ้นมา ได้ไหมครับประตูที่2ไม่ได้เสียให้กับ นนพิษอีกแล้วครับหมายเลข7วีรเทพ คืนไปตั้งกันใหม่ที่สุวิชาครับ หมายเลข7ครับ วีรเทพ วีรเทพโดนแซะไปได้
กำลังจะง้างยิงเลย
แต่ยังตามมาเล่นได้ใช่ครับ ฟาวล์นะครับหมายเลข16ไปทำฟาวล์
นี่ครับมาดูพระ
ณัฐกิจครับ
นี่ครับเข้าลูกนี้ <laughs> ผู้ตัดสินต้องบอกให้ไปขอโทษเพื่อนเลยนะ
ครับ
โอ้แล้วได้ฟรีคิกเหลี่ยมนี้ อันตรายเหมือนกันนะครับ โอ้มันเป็นเหลี่ยมระยะที่ เนี่ยเท้าซ้ายนี่ปั่นได้เลยครับ ดูว่าจะ ปั่นยิงเองหรือว่า นี่ครับยิงเองด้วยครับแล้วมงอีกทีแม่น้ำหนักมันไม่ได้ แล้วโตเลยครับทางด้านสมุทรปราการ โอ้ไม่ดีครับ พยายามจะพลิกไปเองครับ ก็โดนเตะตัดออกไป สมุทรปราการมองเพื่อนครับตั้งกันใหม่
ขึ้นมาครับสมุทรปราการครับลุย2ครับต้อง มาแล้วนะครับ อีกสักลูกหนึ่งได้ไหมครับนี่ครับแล้วเอายิงตรงตัวผู้รักษาประตูครับแม่
ก็ไปตรงตัวซะอีกครับ
มันไม่ออกซ้ายออกขวาครับใช่ครับ แล้วหมดเวลาการแข่งขันครับในคู่ที่13ครับของการถ่ายทอดสดในสนามที่3ครับ
ก็เป็นนั้นว่าทางด้านโรงเรียนนนทบุรีพิทยาคมนะครับเอาชนะโรงเรียนสมุทรปราการไป5-1ครับ
ครับ ถือว่าเป็นฟอร์มที่ใช้ได้เลยแหละครับของโรงเรียนนนทบุรีพิทยาคมนะครับ
ครับ ก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับกับโรงเรียนนนทบุรีวิทยาคมได้ไปต่อนะครับส่วน
ครับยินดีด้วยนะครับ ผ่านเข้ารอบไป
ครับโรงเรียนสมุทรปราการเราก็เอาครับขอเป็นกำลังใจให้สู้กันต่อไปปีหน้าครับยินดีต้อนรับเช่นเดิมครับ แซง
นี่ครับ กองเชียร์นะครับทาง ข้างหลังประตูนะครับน้องแฝดแล้วก็มากับเพื่อนๆนะครับ ใส่ชุดใส่เสื้อเหมือนกันเลยนะครับ ผ่านพ้นกันไปนะครับในคู่ที่ 13นะครับนนทบุรีพิทยาคมครับ นี่ครับ
ไปข้างหลังแล้วฮะไปข้างหลังเราแล้วฮะนี่ครับ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยครับแอดอาร์ตกับแอดโมดนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ
อยู่ดูแลคุณผู้ชมตรงนี้ตั้งแต่เช้านะครับเอาดูไฮไลท์กันหน่อยครับ ในคู่ที่13รองคู่สุดท้ายครับ นี่ครับ สกอร์ค่อนข้างห่างนะครับคู่นี้ โอกาสในการเข้าทำเนี่ยของนนทบุรีพิทยาคมนะครับ เข้ามาแล้วก็ทำได้ค่อนข้างเฉียบคมนะครับ
นี่ครับ ถือว่ายิงกันเยอะฮะคู่นี้ สุดยอดครับ ทั้งสองทีม นี่ครับ เบอร์5ฮะ สุดยอดครับกดแฮตทริกใช่ไหมฮะแอดอาร์ต
ใช่ครับ ผ่านเข้ารอบไปนะครับสำหรับนนทบุรีพิทยาคมนะครับ ฟุตบอลนักเรียน7คนแชมป์กีฬา 7HD ใช่ไหมครับ2025ครับ ร่วมเชียร์โดย น้ำนมถั่วเหลืองแลคตาซอย กองทุนและความเสมอภาคทางการศึกษาหรือกสศครับ รถจักรยานยนต์ยามาฮ่า ยาดมตราโบแดง เสื้อผ้าและอุปกรณ์กีฬาโวลต์ โรงพยาบาลบางปะกอก1ประกันภัยไทยวิวัฒน์ PMCU ศูนย์กีฬาแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย บักกะบู .tv และบักกะบูช็อปครับ
นี่ครับ ยิงเยอะครับ นี่ฮะเราจัดมาให้ดูกันต่อครับนี่ฮะ ภาพช้าครับ ลูกฟรีคิกนี่ฮะ นี่ครับดูมุมสโลว์สวยๆเนี่ยฮะ จากแอดบอลลูนเนี่ยฮะ สุดยอดครับ นี่ครับอีกหนึ่งลูกครับ ยิงคนเดียว3ประตูนะครับเบอร์5ของทาง นี่ครับแล้วก็ ลูกสุดท้ายฮะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ